วีดีโอสรุปภารกิจของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเบตงตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 2566 3 สิงหาคม 2566 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมประชุมเพื่อให้การช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้ที่ประสบอัคคีภัย เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 จำนวน 8 หลังคาเรือน ณ ห้องประชุมกองการศึกษาเทศบาลเมืองเบตง 4 สิงหาคม 2566 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง ร่วมมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอัคคีภัย เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา 5 สิงหาคม 2566 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดอาเซียนเบตงไบค์วีค 2023 ครั้งที่ 7 8 สิงหาคม 2566 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการวิทยาลัยการอาชีพเบตง ครั้งที่ 2/2566 ณ ห้องประชุมทานน้ำทิพย์ชั้น 3 10 สิงหาคม 2566 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม กีฬาสีภายในโรงเรียนเบตงวีรราชประสาน ชมพูขาวเกม ประจำปี 2566 ในระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 สิงหาคม 2566 11 สิงหาคม 2566 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมเป็นเกียรติเปิดงานวันแม่แห่งชาติ เนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันที่ 12 สิงหาคม 2566 ของโรงเรียนจงฝามูลนิธิ 12 สิงหาคม 2566 อำเภอเบตง จัดพิธีทำบุญตักบาตร เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหา 2566 ณ วัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวง นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานเปิดการแข่งขันฟุตซอล M Sport Cup ครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงยิม เทศบาลเมืองเบตง นายจรัญจันทิพย์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหา 2566 13 สิงหาคม 2566 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการ การแข่งขันจักรยานทางเรียบ ตาเนาะชวนปั่น สัมผัสหมอก พิชิตขุนเขา 14 สิงหาคม 2566 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานปิดการแข่งขันฟุตซอล เอ็มสปอร์ตคัพ ครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงยิมเทศบาลเมืองเบตง 15 สิงหาคม 2566 เทศบาลเมืองเบตง จัดให้มีการประชุมสภาเทศบาลเมืองเบตง สมัยสามัญสมัยที่ 3 ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองเบตง นายสิริมงคลประจักษ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงาน กีฬามหกรรม กิจกรรมการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 ณ สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัย กีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตยะลา 17 สิงหาคม 2566 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการจัดสวัสดิการชุมชน ณ ห้องประชุมมงคลฤทธิ์ โรงแรม การ์เด้นวิว เบตง นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมแถลงข่าวจัดกิจกรรมวิ่ง เบตง ฮาฟมาราธอน ระหว่างวันที่ 25 ถึง 26 พฤศจิกายน 2566 18 สิงหาคม 2566 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพกลุ่มอาชีพในเขตเทศบาลเมืองเบตง 19 สิงหาคม 2566 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมเป็นเกียรติงานกิจกรรมต้อนรับปีใหม่ ของศาสนาอิสลาม ของโรงเรียนตาดิกา นูรุนอินซาน บ้านกุนุงจนอง 20 สิงหาคม 2526 นายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมติดตามความก้าวหน้า การดำเนินโครงการนวัตกรรมเพื่อสุขภาพความงาม เพื่อยกระดับเศรษฐกิจของพื้นที่ชุมชนเบตง นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานปิดพร้อมมอบถ้วยรางวัล และเงินรางวัลแก่ทีมที่ชนะเลิศ ในโครงการจัดการแข่งขันฟุตบอลเบตงคัพ 21 สิงหาคม 2566 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง ร่วมแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลไก่เบตง ประจำปี 2566 ณ โรงแรมแกรนด์วิวแลนด์มาร์ค ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 26 สิงหาคม ถึงวันที่ 1 กันยายน 2566 ภายใต้คอนเซปต์ เช็คอิน ชิมช็อป ของดีเมืองเบตง ณ บริเวณลานวัฒนธรรมสัมพันธ์ เทศบาลเมืองเบตง 22 สิงหาคม 2566 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมประชุมพร้อมลงพื้นที่เตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กำหนดเสด็จมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี และจังหวัดยะลา ระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 กันยายน 2566 ณ โรงเรียนอนุบาลเบตง สุภาพอนุสรณ์ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา 24 สิงหาคม 2566 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพครั้งที่ 4/2566 นายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมการจัดกิจกรรมอาสุรสัมพันธ์ 2 แผ่นดิน ประจำปี 2566 26 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 2566 ภาพกิจกรรมโครงการเทศกาลงานไก่เบตง ประจำปี 2566 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 2566